ไม่อยากหน้าแก่ไวให้ทำสิ่งนี้ครับ เราต้องดูแลผิวจากภายในและภายนอก ภายในนะครับเราสามารถเติมน้ำภายในได้โดยการดื่มน้ำวันละ 2.5 ถึง 3 ลิตร ภายนอกเราก็ต้องเติมน้ำเข้าไปครับผ่านมอยเจอไรเซอร์ครีมที่เราทาเช้าแล้วก็ก่อนนอน 2 นะครับคือเราต้องรู้จักการป้องกันแสงแดดด้วย UVA ทำให้เกิดริ้วรอย UVB ทำให้เกิดฝ้ากระ ถ้าช่วงไหนนะครับผมหน้าแห้งหน่อยผมก็จะใช้ Pure White Sunscreen SPF 50 PA 4 บวก บางวันเนี่ยมีน้ำมันบนหน้าเยอะ ผมก็จะใช้ Ultimate Sunscreen SPF 50 ทั้ง 2 อัน SPF 50 เท่ากันครับ แต่ต่างกันแค่ว่าเราจะเลือกคุณสมบัติอะไร สิ่งสำคัญสุดท้ายนะครับ อย่าลืมทานโปรตีนให้เพียงพอ โปรตีนต้องมี 0.6 กรัม ถึง 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวัน รักทุกคนนะครับ ใครอยากดูผลิตภัณฑ์เป็นตัวอย่าง แล้วไปหาซื้อตามคลินิกชั้นนำในกรุงเทพแล้วก็ภาคใต้ สามารถพิมพ์คำว่าหน้าขาวได้ครับ ก็ดูตัวอย่างแล้วก็ไปหาซื้อได้ครับ รักทุกคนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า